สวัสดียามเช้าครับทุกคน เช้านี้อากาศสดชื่นมากเลยครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาดีครับ ผมแล้วก็ทีมงานจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งครับ กำลังเดินทาง มายังหมายที่เราได้ใส่ปลาสะแงะไว้เมื่อวานนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูและก็ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปกับทีมงานอยู่ครับ โอ้ น้ำขุ่นขึ้นมาหน่อยครับทุกคน เนาะ มาหน่อยเนี่ยฮะ อ๋อ ครับทุกคน หลังจากที่เมื่อวานนะ น้ำยังใสอยู่เลยครับ ที่มาใส่เบ็ดนะครับทุกคน วันนี้รู้สึกว่าน้ำขึ้นมาหน่อยครับ เดี๋ยวลุ้นแล้วเป็นกำลังใจให้ทีมงานจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งด้วยนะครับผม ว่าเราจะเจอไอ้ยักษ์ไหมครับวันนี้ ส่วนเชฟเก่งก็ขกพริกแกงรออยู่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีอะไรไปใส่พริกแกงเชฟเก่งไหมครับวันนี้
ตามสูตรครับ ตามสูตร
ไป ชมกันครับ ทีละหลัง
ไปครับ
ลุยกันเลย เอาแล้วครับผม
อากาศยามเช้าครับ หนาวๆ ครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนครับ นอนหลับสบายเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ น้ำลึกกว่าเดิมครับทุกคน แล้วก็เชี่ยวกว่าเดิมครับ โอ้ย อากาศเช้าเย็นสดชื่นครับ มาเจอน้ำเย็นๆ อีก โอ้ย ไปแล้วครับ ลุงหนวดจัดหลังแรกแล้วครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน ไปลุ้นกันครับ หลังแรกครับ น้ำลึกมากครับ
ขอบคุณนะ สายเนี่ยว่ามัดไหน มันถือว่าสายไหนก็ถึงสาย มันสิได้ความเทียบกันนะก็มา
ก็มีอาการ
โอ้โห กว่าจะกี่สาย
อ๋อ ยังไม่ได้ดึงสายเหรอ โอ้ย เก่งมากเลย ข้างในเป็นอุลุกนี่
ทางดีกว่า ปลอดภัย
ฮะ
หาไม่ได้
เนี่ย หาสายพันธุ์น่ะ
สายอันนั้นได้หาหน้าแต่ว่า
กวางเราเนี่ย
อ๋อ
คือในพวกนี้ช่องนั่น เป็นไทย
ตึงน่ะ
เริ่มแล้ว ไม่เก็บมาจ้อง
ไม่ตึงครับทุกคน
หัวมีครับ เอาไปหาไว้นะ นะพี่นะ น้ำเหลืองเหรอ
เหยื่อยังไม่หมดครับ หลังแรก
เดี๋ยวตามมา
เดี๋ยวตามไปดูหลังต่อๆ ไปครับทุกคน
ใส่อันห้า ต้องดูสายนั่นก่อน พี่สายนั่นครับก่อน อันนั้นก่อนครับ อันสองอันนั้นหัวมีน้ำหัวนะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับทุกคน จะเจอตัวกันไหมครับ
ไว้ครับ ครับ
ไม่อยู่นะ
โอ้ หายก่อน
โอ้โห หายครึ่งแล้ว นี่เหยื่อก็ยังเหลือครับทุกคน แต่หายไป
โคตรขนาดนั้น
แหว่งๆ นะครับ
ออกไป
รอยกัด
หลังที่สองนะฮะ เอานะ
หลังที่สอง
มันจะแน่แน่หรอ อ๋อ นั่นเขาไว้เนาะ เรียกไปว่านะ นั่นออก
เต็มเต็มตรง
ขาพี่บุญอ่ะ เอาพี่จำท้ายเราได้
อ๋อ โอ้โห รอยกินนะครับทุกคน ไม่มีครับ ไม่ติดครับ แต่ดูด้วยรอยควบหมูเก่ง นี่ครับทุกคน ดูรอยมันกัดเหยื่อนะครับ หายแหว่งไปเลยครับ
ถือหน่อย
ออกแล้วครับทุกคน
อันนี้ขมัง
คือเอามากินนอกนี่
โอ้ ทุกคนดูมันกินนะครับ
แห่งปลาพายอ่ะ
นี่ก็ไม่ติดครับ
ใส่ในไว้นะ ออกมาพันอยู่นอกนี่นะ
โอ้ มีข้างนอกครับ
เก็บไว้ก่อน ไม่เป็นไร ไป เดี๋ยวพี่พูดครับ
สี่คันครับ ผ่านไปครับทุกคน ไม่ติดครับ
เหลืออีกห้าหลังนะครับผม
เหลืออีกห้าหลังไป รอลุ้นเป็นกำลังใจครับ ทุกคนดูครับนี่ครับ ดูมันกัดอยู่นะครับ แต่มันไม่ติดครับ ดู
เอาปลาเขี้ยวนอนมาก็อย่าแป๊บนะ
นี่ครับ รอยกัดรอยลาก
เอาเข้าไปหน่อยนะครับ ครับผมว่าสั่งขึ้น สั่งว่าน้ำเหลืองได้เลย
เดี๋ยวไปดูที่เหลือกันครับ มันคำนะ คาไปพันครับทุกคน
สาย
นี่ครับ นี่ครับ ดึงมาแล้วครับ ดึงมาแล้วครับ ติดอะไรไม่รู้ทุกคน ลองหลุดก่อนนะ คำ
ออกมา ศึกษาได้หมดแล้วนะ
อ๋อ ลึกด้วยนะทุกคน ออกมาแล้วครับ โอ้ อันนี้หมดครับ ดูดิทุกคน เหลือแต่ก้างครับ ห้าคันผ่านไปครับ ไม่ติดครับทุกคน เดี๋ยวไปดูที่เหลือครับ เอาน้ำเฮี้ยงหน่อยมั้ง เข้าขวางเราครับพี่เก่ง น้ำเชี่ยวๆ นะครับทุกคน ห้าคันผ่านไปครับ ยังไม่เจอตัวครับ อันนี้หลังที่หก ขึ้นทำสามหลัง อันนี้ก็เหยื่อยังมีอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังที่6ก็ยังไม่เจอตัวครับทุกคน ไปต่อครับ
บอกว่าได้มากที่เราได้พูดอ่ะน้ำหนักว่า
เครื่องเก่ง
เดี๋ยวรู้เรื่องครับ
เหลืออีก2คันสุดท้ายแล้วครับเก่งเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
ยังมีหวังนั่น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 
ทุกอย่างยังมีหวังครับ ในเมื่อ <laughs> ยังยาวไม่เสร็จสิ้นครับผม โอ้ หลังที่8ครับเหยื่อหมดเหมือนกันทุกคน เหยื่อก็หมดครับ
เชฟเฮ้ยพริกแข็ง
เดี๋ยวไปลุ้น
อีกอันนึง
คันสุดท้ายครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ทีมงานจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งครับ ว่าคันสุดท้ายของเรา จะมีผลงานมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมไหมครับ แล้วก็เครื่องพริกแกงของเชฟเก่ง
จะทำงานไหม
จะได้ ทำงานไหมครับผมลุ้นกันครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นครับทุกคนครับ คันสุดท้ายแล้วครับทุกคน เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ครับ หลังนี้ จะมีลุ้นไหมครับ ที่หลงว่านอกฮะ
โอ้ยแต่ว่าออกว่ามีดก็มาเขากันแค่ไปเหรอ
ดึงเขาไว้ข้างนอกแล้วครับ
ป่าโม
ไม่มีผลงานครับทุกคนวันนี้ครับ
ไม่มีผลงานนะครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ฟาว
วันนี้ฟาครับสำหรับวันนี้
เราเพื่อนกันรู้นะครับ ที่เรามาตอนพื้นที่นะ
ฟาร์มครับ เดี๋ยวจะ
อาจจะออกมาแล้วครับ
หาผลงาน ใหม่มาให้ดูครับทุกคนครับ
ไปแล้วหนึ่งเราจะ
ข้าม
สำหรับ
ที่แกงเชฟไม่ได้ทำงานนะฮะแล้วเราดูตอนเย็นนะเราดูตอนเย็นไม่เป็นไร
วันนี้ พ ริกแกงเชฟไม่ได้ทำงานครับวันนี้ครับ
อาจจะทำตอนเย็นแล้วเหรอ ของนั่นไปเยอะไปแล้วฮะ
แล้วมาเลย
ชื่อเหรอ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ การยามปลาทั้งหมด9คันครับ ไม่มีผลงานครับทุกคนแต่4คันเหยื่อหมดครับเหยื่อที่เหลือ5คันครับที่พอมีแล้วก็เดี๋ยวลุงหนวด ได้ใส่ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมายามกันดูอีกทีครับ สำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ก็จะพยายาม หาผลงาน ปลาสะแงะมาให้รับชมเรื่อยๆครับทุกคนครับแต่สำหรับคลิปนี้ไม่มีผลงานครับ
ตามเร็วหกเมื่อ
ผมและทุกคนจะล่ำลา
แต่ก็เหนียวไว้อยู่หรอออกก็พี่แต่ก็เหนียวไว้ก่อนปัดเจ้ากัน
ไปในบรรยากาศนี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ